คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล ผลประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผ่านพ้นไปสดๆร้อนๆนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หก เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เลขหน้าสามตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เลขท้ายสามตัวได้แก่หมายเลข สี่ สี่ เจ็ด หก หก แปด เลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง เจ็ด ครับแอดก็ขอแสดงความยินดีท่านผู้ชมที่มีโชคมีชัยในงวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆด้วยนะครับสำหรับเลขเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคก็ให้โชคให้ชัยกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ตามต่อกันได้เลยนะครับเราไปดูผลงานงวดที่ผ่านมาครับ สิบหก มิถุนายน หกสี่ ครับเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคให้เลขเด่นหนึ่งรองแปด เลขหนึ่งเลขแปดเลขเด่นเลขรองก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่แปดหกหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็วิ่งเข้าไปแบบโต๊ดที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่แปดหกหนึ่งอีกเช่นกันครับแบบนี้น่าตามต่อเลยทีเดียวครับเราตามไปดูงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคให้เลขเด่นหก รองเก้า ชุดสามตัวเต็งโต๊ด เจ็ดหกหนึ่ง แปดหกห้า สองหกเจ็ด สามหกเก้า ห้าเก้าหนึ่ง สี่เก้าห้า หนึ่งเก้าหก ศูนย์เก้าเจ็ด ชุดสองตัวบนล่าง หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า สี่หก เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ ระวังเบิ้ล หกหก เก้าเก้า ครับเลขหกและเลขเก้าก็เป็นเลขเด่นเลขรองครับให้โชคให้ชัยกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนไว้ชนกับสำนักอื่นดูครับไปเทียบกับสำนักอื่นดูเลขไหนตรงกันเลขไหนเหมือนกันก็จัดเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รักทุกท่านครับขอบคุณครับ